ผมสตาร์ทครับ ไปแล้วครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ อย่างที่เราสัญญากันไว้ครับว่าเราจะมาสุ่มแจกฟ้าทลายโจรสำหรับคนที่เข้าไปคอมเมนต์ตอนที่เราไลฟ์สดในวันที่1นะครับ ในวันที่ 1 ที่ไลฟ์สดวันที่ 1 ซึ่งคนเข้ามาคอมเมนต์เยอะมากนะครับ ผมก็จะแจกฟ้าทลายโจรเนี่ยฮะไปให้สำหรับเป็นกำลังใจนะครับ เป็นกำลังใจให้กับคนที่มาคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมก็จะสุ่มกับเว็บ Comment Picker เหมือนเดิมนะครับ และเดี๋ยววันที่ 1 เราก็จะเจอกันอีกครั้งนะครับ วันที่ 1 เราจะไลฟ์สดกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะแจกในเรื่องของกิจกรรมชวนเพื่อนมาติดตามทัวร์ตามใจนะครับ ใครชวนได้เยอะสุดก็รับเงินรางวัลไป 2,000 บาทนะครับ ตอนนี้ก็เห็นมีคนเข้ามาเล่นอยู่พอสมควรแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่เล่นมาเล่นต่อได้เลยนะครับ ลองไปดูในคลิปก่อนหน้านี้ได้วิธีการเล่นยังไงนะครับ ผมเลือก ไลฟ์ซับรับโชค เมื่อวันที่ 1 นะครับ เราไม่เลือกที่จะสกรีนนะครับ ทุกเม้นมีสิทธิ์หมดนะครับปึ๊บ ไล่ไปแล้วนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับ แล้วก็เดี๋ยววันที่ 1 กันยาเราจะมาไลฟ์สดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อหาผู้โชคดี นี่คอมเมนต์มา 3,224 คอมเมนต์นะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะกดสตาร์ทเพื่อสุ่มเลือกนะครับ ปุ่มสตาร์ทครับ ไปแล้วครับ จาก 3,000 กว่าผู้โชคดีคือ สาวธิดารัตน์นะครับ ทัวร์ตามใจสตูลค่ะ โอเค แล้วเดี๋ยวทางเจ้าที่จะติดต่อคุณสาวธิดารัตน์ไปนะครับ แล้วก็จะส่งฟ้าทลายโจรไปให้ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ จะส่งไปให้ถึงบ้านนะครับ อย่าลืมนะครับ เข้าไปติดตามทัวร์ตามใจจะมีสาระดีๆ ให้คุณได้รับชมทุกอาทิตย์นะครับ แล้วก็เราจะมีกรรมในการช่วยเหลือกิจกรรมในการที่จะตอบแทนการเล่นกิจกรรมอะไรแบบนี้ครับ ทุกๆเดือนนะครับ ทุกๆวันที่ 1 เราจะมาไลฟ์สดกันนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ทุกคนต้องการจะมีรายได้ต้องการมีเงินนะครับ เราก็จะแจกเงินไปก่อนนะครับ ส่วนช่วงต่อไปจะมีเรื่องของทริปท่องเที่ยวนะครับช่วงไหนที่สามารถเที่ยวได้แล้ว เราก็จะมีแจกทริปท่องเที่ยวนะครับ ฟรีให้กับทุกท่าน บางท่านนะฮะไม่ใช่ทุกท่าน เพราะว่าให้หมดไม่ได้ <laughs> ให้หมดไม่ได้ นะครับ เป็นผู้โชคดีนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมได้สุ่มไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะติดต่อคุณสาวธิดารัตน์ไปนะครับ ไลฟ์สดหน้ามาเจอกันนะครับ วันที่ 1 เวลา 10 โมงนะครับ วันที่ 1 เวลา 10 โมงเราจะมีการไลฟ์สดอีกครั้งหนึ่งผ่านเพจทัวร์ตามใจนะครับ จะมีแจกเงินรางวัลรางวัลละ 2,000 บาทนะครับ ทั้งช่อง YouTube และช่องเพจทัวร์ตามใจนะครับสำหรับคนที่เข้ามาเชิญเพื่อนให้มาติดตามทัวร์ตามใจได้เยอะสุดนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนครับ บ๊ายบาย